ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับวันนี้ ผมจะมาเปลี่ยน ร่อง น้ำที่สวนไผ่นี่นะครับ จะเปลี่ยนให้เป็นน้ำทะเลนะครับ นี่ครับดู ดูน้ำก่อนนะครับก่อนที่เราจะ เทบูซีลงไป นี่ครับ เปลี่ยนร่องน้ำขี้เป็ดให้เป็นน้ำทะเล ไว้ให้เด็กๆเล่นช่วงก่อนสงกรานต์นี่ครับ น้ำก็ ขุ่นอยู่นะครับตอนนี้ สีขี้เป็ดน้ำขี้เป็ด เดี๋ยวเราจะ ใส่บูซีลงไป นี่นะครับที่ ผมจะใช้ เปลี่ยนน้ำขุ่นๆนี่ครับให้เป็นน้ำทะเลนะครับ บูซีครับ บูซีนี่ผมสั่งซื้อมาทางออนไลน์นะครับ บูซีน้ำหนักประมาณห้าสิบกรัมใช้ได้กับน้ำ สี่ร้อยตันนะครับ แต่น้ำในร่อง สวนไผ่นี่ไม่ถึงไม่ถึงสี่ร้อยตันหรอกครับ จะใช้แค่ ครึ่งซองก็พอ บูซีนี่ไม่ทำให้เกิดอันตรายกับสัตว์น้ำนะครับ กุ้งหอยปูปลาไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ เป็นฟู้ดเกรดนะครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับ ก็บูซีนี่เห็น ใช้ทั่วไปนะครับตามร้านอาหารสวนอาหารแล้วก็ตามคาเฟ่ร้านกาแฟนะครับ เปลี่ยน น้ำขุ่นๆนี่ครับให้เป็น น้ำทะเล นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูตอนผมผสมเลยนะครับ นี่นะครับบูซีครับ สร้างสีในน้ำให้ใกล้เคียงกับสีน้ำทะเลนะครับ ตามธรรมชาติเดี๋ยว ผสมกันเลยครับ ถอย ลืมถุงมือ อู้ เวลาใช้ต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับนี่ผม ไม่ได้ใส่ถุงมือ ผมจะไม่ใส่ทั้งหมดนะครับ ครับใส่แค่นี้พอก่อน ดูมือครับ เขียวติดมือเลย โอ้สีเข้ม สีเข้มมากๆครับ เดี๋ยวละลายบูซีให้ เข้ากับน้ำก่อนนะครับเดี๋ยว เราจะนำไปเทในร่องร่องไผ่เลย มาครับ เรียบร้อย เดี๋ยวไล่ไปจุดเดี๋ยวไปเทตรงนู้นก่อนเลย เราจะไล่เทตั้งแต่นี่ จนไปถึงสุดนู่นเลยครับ เห็นไหมครับสีเริ่ม กระจายตัวแล้ว เราจะเททิ้งไว้ ข้ามคืนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย มาดูกันอีกที
เออ
จะไม่ใส่ทีเดียวให้หมดซองนะครับ จะค่อยๆ เติมทีละนิด เติมจนกว่า เราจะพอใจในสีนะครับ ว่าเราจะเอา สีเข้มขนาดไหน โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูต่อพรุ่งนี้ครับ เห็ดที่พุงเลยนะ นี่นะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ได้เทบูซีทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีแล้วนะครับ สิบนาที สีก็จะประมาณนี้ครับ สีเริ่มกระจายตัว ทั่วแล้วครับ แต่ก็มีบางจุดที่ ยังกระจายตัวไม่ทั่วถึงนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องทิ้งไว้อีกสัก สามสี่ ชั่วโมง แต่ผมจะทิ้งไว้จนถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมา ถ่ายแล้วก็อัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับ นี่แค่สิบนาทีเองครับ โอ้โห ร่องสวนไผ่ของเราจากน้ำขี้เป็ดนะครับ เป็นน้ำทะเล เรียบร้อยแล้ว ง่ายๆนะครับ ง่ายๆด้วยบูซีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ รวมจัดส่ง ไม่ถึงสองร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะครับ ที่ผมสั่งมา นี่ครับ ตรงตรงนี้ก็ยังสียัง กระจายตัวไม่เต็มพื้นพื้นน้ำนะครับ สวยครับสวย สีสวยเหมือนน้ำทะเลเลยครับ สีฟ้าครามสวยงามมากๆ เปลี่ยนน้ำขี้เป็ดให้เป็นน้ำทะเลนะครับ ด้วยบูซี ตัวนี้ไม่อันตรายกับสัตว์น้ำทุกทุกชนิดนะครับ กุ้งหอยปูปลา เป็นฟู้ดเกรดนะครับ ไม่อันตรายต่อสัตว์น้ำนะครับ สามารถนำไปใช้ในสระ หรือตามร้านกาแฟสวนอาหารนะครับ เปลี่ยนน้ำดำๆน้ำขุ่นๆให้เป็นนี่ครับ น้ำทะเล สวยงามมากๆครับ นี่ครับน้ำสีน้ำก็ตอนนี้สีสวยเลยครับ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ หนึ่งชั่วโมง บูซีที่ผมใช้นะครับ เกือบหมดนะครับห้าสิบกรัมนะเกือบหมดนะครับ เพราะว่าผมได้เพิ่มสีให้เข้มอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีว่าสีมันจะประมาณไหน แต่ตอนนี้สียังไม่กระจายตัวเต็มที่นะครับสียังอยู่บนผิวน้ำอยู่ แต่ก็เข้ม สีเข้มมากครับ จากน้ำขุ่นๆนะครับ เป็นสีฟ้าเลยครับ สีฟ้าครามเลย สีสวยมาก สะดุดตาครับ ใครขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนี้ มองทุกคันครับ นะครับ คันนั้นก็หันมามอง หันมามอง เอ้ย น้ำทำไมเป็นสีฟ้าวะสีสวยงามมากครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ในเว็บสั่งสินค้าออนไลน์นะครับ มีนะครับ รวมจัดส่งนะครับ ไม่ถึงสองร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะครับ ก็เหมาะมากครับ เหมาะที่จะเอาไปใส่ในสระ แล้วก็สวนอาหาร แล้วก็คาเฟ่ที่มีสระน้ำหรือร่องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีครับ อ่าครับเพื่อนๆ อ่านะครับนี่ ก็ครบ หนึ่งวันพอดีนะครับ อัปเดตเช้านี้นะครับ หลังจากที่เทสีเมื่อวาน เช้าวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่ครับน้ำ สีคาราม สีก็คล้ายๆน้ำทะเลนะครับสีเสมอกัน ทุกจุดเลย สีสวยมากครับ อ่าครับนี่ครับพาเพื่อนๆมาดูครับ หลังจากเมื่อวานนี้เราได้เทสีไว้นะครับตอนช่วง บ่ายสอง บ่ายสองกว่าๆนะครับตอนนี้ก็ตอนเช้าเก้าโมงกว่า นี่ครับพามาดูครับ สีก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงามมาก ยังกับทะเลครับ ถ้าใคร อยากจะได้ พื้นน้ำเป็นแบบนี้นะครับนะก็แนะนำเลยครับบูซี ก็รวมส่งไม่ถึงสองร้อยบาทนะครับ ของผมใช้ก็เกือบ เกือบหมดหนึ่งซองนะครับ กับร่อง น้ำร่องนี้ สีสันสวยงามมากๆครับ ก็ว่าเนี่ยครับสงกรานต์นี้ก็จะพาเด็กๆมา ฉลองล่องน้ำอยู่ตรงนี้แหละครับพาเด็กๆมาเล่นน้ำที่นี่ เด็กๆคงจะตื่นเต้นน่าดูเลยครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ เขยภูไทเขาวงด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ